สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มารับชม
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ อี พีที่
แปดสิบสองครับ อันนี้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์พระบัวผุดครับ
สวยนะอาเตีย
สวยครับ
อาเตียได้มายังไงครับ
อันนี้เขามาจากในปี๊บที่บอกว่าเหมามาเหมือนกัน
เหมามาเนาะ
นะแล้วมันอยู่ในปี๊บเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะยุคต้นๆนะฮะ
เหมามานานแล้วนะ
ก็สิบสิบสามถึงสิบห้าปีที่แล้ว
เขาคงแบกปิ๊บมาเนาะว่ากันไม่ได้
ก็จะขายเป็นองค์
นะ
แต่ว่าผมขอเหมาเหมาเหมาเป็นปี๊บ นับนับองค์ขายแล้วก็
คือ คือถ้าเกิดเราร้อนเงินนะอาเตียแล้วแล้วแล้วมีอะไรผมผมคนนึงผมผมต้องเอามาขายอ่ะ
ครับ
บางครั้งเวลาเราเดินตลาดพระเนี่ยเราอาจจะเจอ
แล้วขายทีละองค์มันมันขายทีละองค์ผมจะบอกให้เลยว่าขายทั้งวันก็อาจจะขายไม่หมด
ไม่หมดเนาะ
แล้วมันขายไม่หมดแล้วเขามาไกล
กำดีกว่านะอาเตีย
คือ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 พูดง่ายว่าพอเราบอกว่าเราขอเหมาขอเหมาขอเหมาแล้วเขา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  ได้เงินก้อนแล้วก็กลับเลย
เนาะกับเผื่อไปจ่ายค่าเทอมลูก
ครับผม ใช่เพราะว่าเพราะว่าไกลเหมือนกันนะจากระยองมามากรุงเทพเนี่ย
นะครับ
มามาถึงมาถึงเยาวราชนะ
อาเตียนี่คือเนื้อว่าน
อ่าว่านไผ่ดำฮะ และจานดมดูกลิ่นหอมนะฮะ
ยังมีกลิ่นอยู่ครับ
ยังมีกลิ่นหอมมากเลยอันนี้
ทุกท่านมีกลิ่นอยู่เลยนะ
อันนี้อันนี้เนี่ยมันผมคิดว่าหลวงหลวงหลวงปู่ทิมอ่ะท่านเป็นหมอยาแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าท่านใส่ใส่ใส่ยาอะไรเข้าไปกลิ่น
ครับ มวลสารใช่ไหมอาเตีย
ใช่มวลสารเนี่ยนี่กลิ่นกลิ่นติดในองค์พระเนี่ยเกือบหกสิบปีก็กลิ่นยังหอมอยู่เลย
โอ้ถ้าเกิดพูดถึงว่าไม้กฤษณานี่ก็หอมนานนะอาเตีย
ครับ
หอมละมุนละมุน
เนี่ยแล้วแต่ว่านี่ผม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 เอามาแล้วผมใส่ใส่เอเอเอ Tupperware ที่บอกกัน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 สุญญากาศนะ
ครับ
ผมก็ใส่ใส่ ปิดไว้อย่างดี
อันนี้แห้งเลยนะอาเตีย
ครับผม อันนี้อันนี้มาจากมาจากชุดเดียวกันหมดนะฮะเพราะว่าก็อยู่ยุคยุคต้นนะฮะอันนี้พระพระยุคต้น
ครับ สวยสวยอาเตีย
ครับ อันนี้พระบัวผุด นะครับ
ชื่อก็เพราะนะอาเตีย
ครับผม
บัวผุด
ครับผม เป็นพระปิดตาเปล่าฮะเนี่ย
ใช่ครับอาเตีย
เนี่ยพระปิดตาบัวผุดนะ
ถ้าเขาผมเห็นเขาลงน้ำมันกันอยู่นะอาเตีย
ครับ แต่ว่านี่แห้ง
เอาแบบมาตรฐานดีกว่านะอาเตีย
จริงๆ ใช่ไปเป็นพระพระเนี่ยเนื้อเนื้ออย่างเงี้ยต้องมันแห้งๆอย่างเงี้ยแหละ
พระปิดตา
ครับผม
เนื้อเนี่ยโอ้อาเตียเราเราไม่เราไม่ได้ซูม X เนาะแต่เท่านี้ก็ผมว่า
ครับ
ปลื้มแล้วครับ
ครับ
อาเตียสะสมไว้เยอะพอสมควรนะฮะ
โอ้เยอะฮะผมผมผมเหมาเหมาเหมาเป็นปีแบบไม่เป็นเป็นร้อยเป็นร้อยร้อยองค์นะฮะผมผมเหมาเขาหมดเลยเป็นร้อยน่าจะมีร้อยองค์
<laughs> อ๋อ นานมากนี่ก็เงินนี่ก็พอสมควรนะอาเตียแต่ว่าพระบัวผุดนี้ไม่มีตะกรุดเนาะไม่มีเนาะรุ่นนี้
เอ่อรุ่นนี้ไม่มีฮะ
นะครับ
นะก็ถึงบอกยุคยุคแรกๆนะยุคต้นๆนะยุคต้นของท่าน
ยุคแรกๆนะครับเดี๋ยว
ท่านสร้างไว้เยอะ
ยังไงเราก็จะมาชม พระของหลวงปู่ทิมต่อไปเนาะ
ครับผมเขาท่านสร้างไว้หลายพิมพ์ฮะท่านสร้างหลายพิมพ์เยอะ
เดี๋ยว นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี
ครับผม
เอาไว้เป็น ขวัญและกำลังใจเนาะอาเตี๋ยเนาะ
อ่าครับผมก็ให้
ให้ได้ซื้อหา
ใช่ก็ให้ให้ให้พี่ๆน้องๆเนี่ยมาดูดูว่าว่าหลวงปู่ทิมอ่ะท่านสร้างพระเนี่ยไม่ใช่แค่เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าพระผงพรายกุมารอย่างเดียวท่านสร้างหลายพิมพ์อยู่
นะครับ
ครับผม
ดังนั้นก็ฝากติดตามช่อง
ส่องพระส่องบุญด้วยนะครับ
กับ อี พีที่
แปดสิบสองครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ